เบื้องแผ่นแบบนี้เลยนะคะ แผ่นหน่อยๆแนวนี้นะคะ พี่น้องนี่ แผ่นละจักบาทค่ะนี่กระเบื้อง
ตัวนี้แผ่นละสิบบาท
สวัสดีค่ะ พี่น้องคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยสิพามาชมบ้านทรงปั้นหยานะคะ อีกหลังหนึ่งนะคะ พี่น้องอ่าด้านยาวนี่สิมีความยาวอยู่สิบสองเมตรห้าสิบนะคะ ส่วนด้านกว้างนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งด้านกว้างเนาะค่ะเนาะ ด้านกว้างนี่สิมีความกว้างอยู่สิบเมตรห้าสิบนะคะ อันนี้คือ ด้านกว้างนะคะย้อนแสงเนี่ยนิดนึงด้วยค่ะพี่น้อง นี่คือด้านกว้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านด้านข้างด้วยค่ะ เด้อตรงนี้นะคะ ด้านข้างนี่ก็จะมีหน้าต่างอยู่อ่าน่าจะเป็นประมาณสองสองบานนะคะหน้าต่างเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เฮ็ดบ่ทันแล้วนะคะ ด้านหน้านี่ก็มีหน้าต่างอยู่สองบานนะคะเท่าที่เห็นตอนนี้นะคะ พี่น้อง เสาเสาหน้าเจ็ดทั้งหลังเลยนะคะอ่าอิฐก็เป็นอิฐมวลเบาเนาะค่ะเนาะพื้นที่ยกขึ้นนะคะ ยกขึ้นประมาณห้าสิบเซนนะคะ จากพื้นดินเขาไปเบิ่งบริเวณด้านในนะคะ อันนี้ก็คือบริเวณด้านอ่าด้านหน้านะคะ ตรงนี้อย่าให้เบิ่งนะคะอิฐที่เพิ่นก่อนะคะอิฐมวลเบานะคะพี่น้องมาเบิ่งที่งบประมาณนะคะ งบประมาณณตอนนี้เด้อค่ะเด้อก็คือว่าเฉพาะโครงสร้างนะคะบ่ทันได้แล้วทั้งหลังนะคะ งบประมาณก็สิอยู่ที่ประมาณสี่แสนกว่าๆนะคะสี่แสนกว่าๆนี่ก็คือจะเบิดไปกับว่า ค่าต้นเสานะคะค่าอิฐมวลเบาแน่นะคะ แล้วก็โครงสร้างเหล็กโครงสร้างหลังคานะคะ แล้วก็หลังคานะคะ พี่น้อง แล้วก็อิฐหินปูนทรายนะคะ ที่เพิ่นสั่งมาเฮ็ดนะคะ พี่น้อง ประมาณนี้นะคะ ในงบประมาณณตอนนี้นะคะ ยังบ่ทันแล้วทั้งหลังนะคะสี่แสนบาทนะคะสี่แสนกว่าบาทนะคะ ตรงนี้ก็เป็นกระเบื้องเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นเอามามุงหลังคานะคะ จะเป็นกระเบื้องประมาณนี้นะคะ พี่น้อง นี่ เป็นกระเบื้องแผ่นแบบนี้เลยนะคะ แผ่นน้อยๆแนวนี้นะคะ พี่น้องนี่ แผ่นละจักบาทค่ะนี่กระเบื้อง
ตัวนี้แผ่นละสิบบาทห้าสิบตังค์ครับ
อ๋อกระเบื้องแบบนี้นะคะ พี่น้อง กระเบื้องแบบนี้นะคะ แผ่นละสิบบาทห้าสิบตังค์นะคะ พี่น้อง เป็นกระเบื้องแบบ อ่าแน่นหนานะคะ ยี่ห้อเอียงนะซีแพ็คนะคะยี่ห้อซีแพ็คนะคะ ประมาณนี้นะคะ พี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นสีแดงนะคะ อ่า ท่านพี่น้องท่านใดนะคะ อยากแบบพุ่งกระเบื้องแบบนี้นะคะก็สวยไปอีกแบบนะคะอ้อยว่านะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบริเวณด้านในนะคะ อันนี้ก็คือ ด้านข้างอีกทางนึงนะคะ พี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นอ่าบริเวณด้านข้างนะคะ เหล็กนี้เพิ่นจะใส่แบบหลายเลยนะคะ แต่ว่าอัน อ่างบประมาณนะคะ บางที่เบิดไปสี่แสนกว่าๆนี่ก็คือ อ่าค่าเหล็กนำนะคะ พี่น้องเหล็กนี่ขึ้นราคาเด้อค่ะ เด้อช่วงนี้เหล็กมีการขึ้นราคาสูงนะคะ พี่น้องค่าวัสดุก่อสร้างนี่เพิ่นจะขึ้นราคานะคะช่วงนี้ก็ก็แล้วแต่ช่วงนะคะแล้วแต่อันนี้เนาะค่ะเนาะ อ่านี่นะคะ บริเวณด้านในนะคะ คนก็บ้านเฮ็ดแล้วเนาะค่ะเนาะกำลังอยู่ในขั้นตอนการก่อสร้างนะคะ เขามากะกว้างขวางโอโถงอยู่นะคะบ้านหลังนี้นะคะ ในงบประมาณณตอนนี้นะคะสี่แสนกว่าๆนะคะ พี่น้อง รวมค่าวัสดุทุกอย่างนะคะ กว้างขวางนะคะหลังใหญ่มาตรฐานอยู่นะคะ พี่น้อง เหล็กก็เป็นเหล็กขนาดแบบหนาเนาะค่ะเนาะ กว้างขวางโอโถงดีค่ะพี่น้อง นี่นะคะอิฐมวลเบานะคะอิฐมวลเบาก็จะเป็นขนาดแบบนี้นะคะ เป็นขนาดก้อนใหญ่เติบอยู่นะคะพี่น้องก้อนใหญ่ยาวนะคะ ให้เบิ่งโครงสร้างนะคะ ทรงปั้นหยานะคะอันนี้ก็เป็นกระเบื้องนะคะ อีกส่วนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ กระเบื้องนะคะ ค่ะพี่น้องพามาเบิ่งด้านบริเวณด้านหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ โอ้
ลงนัวตู้เชื่อมใหม่แม่ลงนัว
ด้านหน้าบ้านก็จะเป็นอ่าทรงประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะพี่น้องอ่าคลิปนี้นะคะอ้อยก็อาจจะบ่ได้อธิบายรายละเอียดลึกปานใดนะคะพี่น้องก็อ่าซ้ำซ้ำที่อ้อยสามารถอธิบายได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอบคุณอ่าเจ้าของบ้านนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ อ่าจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ